มเงินได้ใส่ถุงปุ๋ยถิ่มไว้นำหมู่นั่น
โอ้
เงินน่ะ
อืม
พากันหาตัวดีแม่นบ่เดี๋ยวนี้
ครับ
โอ้
โอ้
ผม
ย
หาตัวดีไปฝากไปต้อน
มันคือรู้เนาะ
FC สันตัว
เจ้ เออ
มันสิ
แล้วก็ได้ยินว่าพ่อไอ้ละแม่นที่สุด
เออปล่อยตัวได้ดังตัวนั้น
งวดนี้มันมารู้จักบ่
อ่า
ฮะ
อืม
งวดนี้มันสิมา
อืม
หือ
047
เอ้า
<laughs> 047
มัน
มันสิมาบ่พอ
047
มันจังไดมันค่อยสิมาเพอมันตั้งท่าไว้ท่าและบ่
มันเป็นจังได
047
เพราะว่ามันออกแล้วบ่พอ
รักจักออกมันบ่ออกกันบ้างซั่นนี่มันว่ามาเพราะว่านี่มาเพิ่นว่ามาเลขมาซุ่มเก่ามีตัวเก่าก็มีเจ็ดทั้งตัว
โอ
โอ้้
อืม
เป็นเลขสองตัวที่มา
อืม
อืม
สิมา35
อืม
อืม
35
อ่ะสุดสองตัว
เป็นเลขล่าง35
อืม
โอ้เอ้าเว้าที่ไปที่มาให้ฟังในพอมันเป็นจังได
อ่า
อืม
เออมันเขามาบอกนี่คือจังได
อืม
เจ้าของกับฝันแน่
เออ
อืม
เข้าลงท่งลงหน้าก็เห็นแน่เมื่อ
อืม
อืม
นั้นงูมา งูเกี่ยวกันสามตัวอยู่ในน้ำอยู่น้ำ
โอ้โธ่
โอ้
เกี่ยวอยู่น้ำ
เกี่ยวกับสามตัว
งูมันก็น้ำสาม
อืม
อ่า
ผู้เห็นก็เป็นห้า
อ่า
อืม
โอ้
สัตว์มันน้ำสามแต่ว่า เจ็ดนะมัน
พ่อหมอหวังมาแล้วพี่น้องพ่อหมอหวังมาแล้ว
งูสองตัวมัน อันนี้กันพัฒนาเอางูสองตัว
อ่า
งูสองตัว
สามตัวสามตัว
เออจ้ะ
โอ้สามตัว
สามตัว มันเกี่ยวกัน
อ่า
งูมันก็เป็นเจ็ดอยู่แล้ว
เออ
อ่า
มันก็สิเป็นพวก
โอ
อ่า
้
73เท่านั้นเลข
อันเกี่ยวมันบ่เป็น
เกี่ยวว่าเกี่ยวบ่พ่อ
เกี่ยวบ่
เกี่ยวมันบ่เกี่ยวหน้าเกี่ยวมันบ่เกี่ยว
อืม
เอา
ดอก
เกี่ยว
ปกติมันเกี่ยวแต่สองตัวนี่มันมาสามตัวเลย
มันมาสามตัว
โอ
โอ้ยก้สามเลย
งูนั้นเป็นกระ73นี่ที่ก็ได้นะ
โอ
อื้ ม
73
อืม
อ๋อ
เราเลขของหมอเนี่ยมันจะมีไอ้
อ่า
047
อันนี้เป็นเลขฝันบ่พอ
ก็เลขฝันเจ้าของกันนี่แนวกันนี่เอาฝันเห็นหมู่เก่าซุ่มเก่าคือเคยฝันนี่แหละเคยมีมา
ฝันเห็นซุ่มเก่าอีกแล้ว
มันมีตัวเก่าอีกแต่ว่ามีเจ็ดกันล่ะ
อื
อ
มื
ม
เจ็ดมาแห้งหมดนี่
อืม
เจ็ดมาแรง
โอ้เจ็ดมาแรง
โอ
ติด้เจ็ดไว้วะเถอะ
ติดเจ็ดไว้
อืม
ก็อย่าลืมพวกกัน37
อ่ะ
นี่ล่ะ
เพราะว่างูเกี่ยวกันสามตัวนี่
งูเกี่ยวกัน
เห็นด้วย
ปกติปกติมันมีแค่สองตัวนี่มันมาสามคนวะติ
มาสาม
โอ้
อาจวันที่เพี้ยนไปถ้ามันเพี้ยนไปสิเพี้ยนไปไหนถ้ามันเพี้ยนมันอาจสิ ไอ้ศูนย์มันอาจสิเป็นหนึ่งอย่างสี่ใดก็ได้
ครับอืม อืม
เลขออกมือวันอาทิตย์เลขออกมือวันอาทิตย์พร้อม
047ติพ่อ
อืม
เลขงวดนี้เลขมางวดนี้เลขว่าสูงเจ็ดลงเลข
เออ โอ้
7ลงมา
พิจารณา
อืม
พี่น้องแนวทางพ่อหมอหวัง16 พฤศจิกายนนี้
อืม
อยู่คำนั้น
โอ
อื้ ม
ครับ
สองตัวนี้35
35
37
37เท่านั้น
อืม
โอ้โถโถ
ว่าท้ายแล้วไป
อืม
เขาซื้ออะไรดอกเลขที่ออกมามันมีคน
โอ
มัน้มีคน
<laughs>
มันสิใกล้เคียงกันซุ่มเขาเจ้าซื้อเป็นเขาเจ้าได้ซุ่ม
อ่า
อืม ก็ได้ยินว่าออกจากปากพ่อหมอแล้ว
เห็นบอกกัน ตะ
ผู้ใดได้ยิน
อ่า
ปอยคนหลายๆปอยตะกอนถือหลายๆ
ก่อนพ่อไปหาซื้อ
ถือเมื่อทุกคนส่วนเขาเจ้าก็ซื้อรัดไปรัดมากก็ถือ
อ่า
อืม
ผู้ซื้อหลายก็ถือเต็มเป้าเลยคือเกินนี่ลงไป
โอ
อ่า
อืม้
คนหลาย
แต่ก่อนนี่ก็จะมือละ 50,000
อืม
ได้นะ
บางคนก็เป็นแสนเขาเจ้ามาให้นะ
โอ้
แต่ว่าเขาก็เลยกันราคาละปีนั้น
อื
จนได้อันอารักขา
ม อืม
ราคา
จนมีบริการ ป๊าด้โธ่
โอ
ผู้กำกับสลามผู้เวียงขวาแล้วมาเอาลูกน้อง้มาตำรวจตามมา
โอ มาอารักขาเลย
คือเฮ็ด
ได้ใส่เสียก็ตลอดเนาะ
เออ
ป๊าดโธ่
บอกคือคักไร
บอกถึงสามตัวบ่พ่อ
แม่นหมดต่างประเทศเขาก็ยังถือ
โอ
อื้ ม
ห้องเขามามิตรอดหลอดกันนี้เขาเอาของพวกกาแฟพวกยังมาเต็มเงิน ได้ใส่ถุงปุ๋ยทิ้งไว้น้ำมัน
โอ้
เงินน่ะ
อืม
เงินอันนี้โดยตรงได้บอกพอ
โอ้ยก็เงินโดยตรงเงินเป็นใบแล้วก็เจ้ามาใ
โอ
ป๊า
ส่มาก็
้
ด
เจ้ามา
เงินบอกเลขโดยเฉพาะบ่เป็นซื้อได้
เออ
ตัวเลข
บอกดิ
เงินบอกเต้
บอก
เออเออ
ผู้ละ 30,000 40,000 50,000
เป็นถุงปุ๋ย
อืม
มาใส่ซองมาให้
เออยัดใส่ถุงปุ๋ยไว้โยนไปทั่วที่พ่อแดน โอ้
นั่งอยู่ซื่อๆนี่
กลับมาเฮ็ดกฐินปีนั้น
อืม
ใส่เสียเกาะผู้ใดที่นั่งอยู่
ได้ใส่เสียเกาะ
โอ
ซื่อๆบ่ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย
้
ตำรวจสองข้างกันนั่งอยู่นี่ซุ่มมันก็เลาะ
โอ้
ประกบเลย
อยู่พุ่น
โอ
ติ
เขามาหาเที่ยเด้เขามาขา
้
ป๊
โอ
โอ้
าดโธ่
้
บอกถึกไรอ่ะ
เขาบอกว่า ข้างในเขาสั่งมาแล้วนะ
อ
โอ
มาเก็บื
ม้
มันขาบ่ได้บาดนี้
อืม
ทางในสร้างขาดติ
มือแล้วมันเศร้าขาบ่ได้เสียสุดท้าย
อืม
บัดสุดท้ายอีอันภาคกลางปีนั้น
อ่ะ
อืม
หมอส่งหมอดูกันก็ถือเอ็นที่หกเขามุนนี่เลยกันตัว
อ่ะ ป๊าดโธ่
โว้ ว อืม
อยู่นี่เขามามันยิงบ่ได้ลูกน้องก็เต็มอยู่สิเขา
โอ
อ้าว
ยิงบ่ได้
้
มีบริการซ้ายขวา
เขาก็เลยบอก เลย
เออ
เพราะว่าจะยิงต้มจังนั้น ตำรวจจังนั้นเขาก็ติทื่นล้วนน่ะเนาะ
โอ
อ่า
้
เพราะไอ้เขาใส่เสียขวาตลอด
โอ
ครับ
ลูกน้อ้งก็ท่วมดาเปรี้ยวไว้อยู่ข้างขางที่ตลอด
อืม
อ่า
เออ
เพราะว่าเขายังเขาสินี่เลย
อืม
ประกบซ้ายประกบขวาเลย พ่อก็ใส่เสื้อเกราะไว้ตลอดเลย
ใส่เสียขวาตลอด
เงินนี่เอาใส่ถุงปุ๋ยกองไว้เลย
ใส่ถุงปุ๋ยไว้ตั้งไว้น้ำกกใหม่เงาใหม่
โอ้
ป๊
น้ำมัน
ว
าดโธ่
อืม
มาเฮ็ดกอกกระถินแน่เจ้าของก็นี่แน่
อันย้อนนั้นความแม่นเป็นเหตุอยู่บ่พ่อ
ก็ความแม่นนี่ล่ะ บอกจังซี่ล่ะ
บอกจังซี่ล่ะติ
เขาเจ้าไปซับเอาลางคนหาประตูยังประตูเขาเจ้าก็
อ่า
ถือ
อืม
โอ้ถือไปก็ได้ซาก็ได้ลือ
ได้ใส่แต่น้ำลูกค้านี่เจ้าของบ่ได้นี่ดอกปล่อยอย่างเดียว
โอ้
บอกมาเขาเจ้าก็ถือซื้อจังไดก็ถือ
โอ
ในอุด้รโอ้ยเกินนี่เนาะเกินนี่หลาย
โอ้โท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 
ปีนั้น
ปาโทจนได้มีบริการ
ก็เฮ็ดกันทิ้งกับหมอลำก็มางั้นถึงกลางคืนกลางเว้น
อืม
เออ
พวกเราพวกเบียร์เขามาเลี้ยงห้วย
โอ้
เป็นรถอีซูเอวว่าซุ่มหมอลำบ่จบจักคน
โอ้โท
อ่า ปาโท
แก้วละ100 200เขาก็กินเนาะพวกไวน์พวกเหล้าแดงมีหมดเข้ามา
เออ
อืม
ก็แม่นเป็นเหตุที่พอ
อืม
จนมีบริการจนได้ใช้เสื้อเกราะพี่น้อง ซื้อจังได๋ก็ถือบอกจังได๋ก็ถือเพิ่นว่า ลูกศิษย์ลูกหา
ชลบุรีระยองอยู่
ทั่วประเทศ
คนต่างประเทศเขาก็ถือคือกันซึ่งต่างประเทศเอาไปอยู่ทั้งคุณเขาก็ถือก็ได้แต่ก่อนเนี่ย
โอ้ เอางวดนี้พี่น้องอย่าลืม
มาจังสั่นก็บ่รู้จักคือกัน
047ของพ่อหมอหวังเด้อพี่น้องเด้อ2ตัว35แล้วก็37ครับ
นี่เท่านั้นเอง
นี่
ว้าวเกี่ยวว่าใส่เนาะพ่อเนาะ เกี่ยวกับเกี่ยวของ
เกี่ยวงูเป็นสามอยู่แล้วงูพวกน้ำสัตว์ก็เป็นสามมันแล้วก็เจ็ดมันมาอยู่แล้วนะ
อ่ะ โอ
อ่า
้
มันกับเขากับตัวนี้ก็มีเจ็ดพร้อมอยู่สินะ
อืม
งวดนี้ได้วังใดนี่ได้วังสี่ สองสามหมื่นนี่ได้มันเกี่ยวกันเนี่ย
ขึ้นหลังนี่ โอ
เกี่ยวกันอ้ยู่ใน้น้ำแค่ผ้าบ้านบุญอ่ะ
โอ
ตัวอีหลีติเดี๋ยวนี้
โทษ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 
ก็งูอีหลีแหละ
เพราะว่ามันพ่อฝัน
โอ
ปาด้โทษปาดโทษของแท้แล้วเนาะมาแท้มาอีหลีตัวนี้
ของแท้เด้อนี่บ่ฝันนี่เด้อนี่เออ เออ
งวด
สามตัวเลยน่ะ โอ
ง้วดก้อนนี่มันก็มาซุ่มเลขก็มีเก้างวดก้อนก็มางูจงอางก็คาบเพียงคาบขึ้นมานี่
อ่า
อ๋
อืม
บักเหง้าซ้ำนี่พุ่นเอามันเหง้าอาลาดนี่พุ่น
อ
โว้ว
อืม
เป็น10 เมตรพุ่นน่ะ
แล้วมันก็ ตัวนึงก็ อยู่ตู้เย็นเกี่ยวตู้เย็นลงกับตัวลงบนแต่ซุ่มหมดว่าก้อนๆนะ
อ๋อ
อืม
ไล่
โอ้ยบ่เขา
อืม
กันมานี่แหละ
ป้าไผ่หุ่นบ่พ่อ
ปาโทปาโทพี่น้อง
อืม
ยังมาแต่ใส่งูจงอาง
เลย
โอ
ก็ได้
เออ
้
มันมาบอกโชคแล้ว
อ่า
มาให้โชคแล้วเนาะอืม
เอาปล่อยตัวไหนดังตัวนั้นพี่น้อง
ห้วยซ้ำโกคาโตเดี๋ยวน้องงูจงอางกันเนาะ
ครับอืม
คนดังคนดังพ่อหมอหวังคน
อืม
จัก
ดังในตำนาน
ตามเบิ่ง
อ้าว
ครับผม
ดวงไผดวงมัน
แคปหน้าจอพี่น้อง
จนบอกถึงจนจักปานเจ้าของก็ซื้อเอาว่ามีผู้รวยหรือผู้ใดน้ำนอนล่ะ
เออ
อืม
ก็บอกตามนี่ตามมาละ
ครับ
พิจารณาเอา
พิจารณาดูเป็นเลขความฝันเป็นเลขบังเอิญด้วย บอกจังซี่ล่ะพี่น้องจนว่า
บอกจังซี่เลยแตก
บ่มีหม่องอยู่เพิ่นว่า
อ่า
จน ได้มีบริการ
อืม
เออ
ได้ใส่ชุดเกราะพุ่นเลย
ขนาบซ้ายขนาบขวาเลย
ใส่เสื้อเกราะคุณละ
อืม
คือข้างหลาย จนได้
ระยองชลบุรี
โอ
อยู่ต่า
้
เอาสุดกอไม้ไว้ใส่ครับอี
งประเทศเขาก็นี่เขาก็ส่งเขาเจ้า
อืม
ซี่ผม
ก็ถือมาถือ
เงินเป็นกระสอบกระสอบ
ไทบ้านสังแป้นปีนั่นไทบ้านสังแป้นปีนั่น
ว่างไว้น้ำ ห่มต้นไม้พุ่นน่ะ
ดี
เออ
ไทบ้านสังแป้นปีนั่นห้วย
โอ้ โศกโศกมันหมานครับอีซี่ครับผม
บ่ถือตั้งแต่ ลักหัวบ่ได้ซื้อได้หมด
อื
ที่
โอ
ม
้
เลขตั้งงวดก่อนแต่ก่อนๆนั่น
อืม
พี่น้องแคปหน้าจอครับผม
อืม
งวดว่ามันก็เข้าอยู่ภูเขาเขาเจ้าก็